สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้จะพาทุกคนนะคะมารับหมวกซามูไรคาบูโตะกันค่ะ แต่อันนี้นะคะจะเป็นสีแดงค่ะ และที่พิเศษนะคะทุกคนอันนี้เนี่ยเขามีเอฟเฟกต์พิเศษด้วยนะคะสำหรับชิ้นนี้นะคะเขามีชื่อว่า Holiday Kabuto Helmet ค่ะ อันนี้นะคะเป็นของฟรีจำกัดเวลาค่ะ สามารถรับได้นะคะจนถึงวันที่ เก้า พฤษภาคมนี้นะคะสำหรับวิธีการรับนะคะ กดที่ปุ่มด้านล่างค่ะทุกคนเป็นปุ่มตรงกลางนะคะ ที่เป็นรูปของเราค่ะ เสร็จแล้วนะคะให้เลือกคำว่า Avatar Shop ค่ะ ทุกคนเป็นปุ่มด้านขวานะคะ แล้วเรานะคะก็มาเลือกคำว่า Accessory ค่ะ ส่วนปุ่มด้านซ้ายนะคะ ให้เลือกคำว่า Head ค่ะแล้วกดฟิลเตอร์นะคะที่เป็นขีดสามขีดค่ะ แล้วเราก็มาเลือกตรงนี้นะคะคำว่า Price ค่ะ เราจะเลือกให้เป็นศูนย์นะคะ ทั้ง Min แล้วก็ Max เลยค่ะ ต่อมานะคะที่ด้านล่างเนี่ยเขาจะมีปุ่มให้เรากดเพิ่มเติมด้วยนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยกดปุ่มด้านล่างสุดนะคะคำว่า recently created ค่ะ เมื่อกดคลิกเรียบร้อยนะคะ ให้กดปุ่มสีดำค่ะคำว่า apply นะคะ เพียงเท่านี้เนี่ยเราก็จะมาเจอของฟรีชิ้นนี้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยกดทันเวลานะคะ ทุกคนนะคะก็จะเจอหมวกซามูไรนะคะที่เป็นสีน้ำเงินด้วยค่ะ สามารถกดรับได้ฟรีเช่นกันเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ค่ะทุกคน ยังไงก็อย่าลืมไปรีบรับกันนะคะ ก่อนที่มันจะหมดเวลาค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย